ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ อ่าเก้าเก้าบ่าวอีสานผ้าเฮงเจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะบ่าวอีสานผ้าเฮงแล้วก็มหาเฮงพาม่วนพี่น้องขออนุญาตปรับกล้องกันเด้อ อ่ะเพื่อย่านว่าเห็น อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแอดมินเจี๊ยบ จะพามาตามแนวทางลาวพัฒนาของขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ แนวทาง เอ่อวันศุกร์ มีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเมืองเอามันออกด้ำก้นพี่น้องของขาดปัดนะศูนย์สี่สี่ศูนย์เพิ่นก็ย้ำแต่มันออกน้ำก้นเนาะค่ะเนาะน่าเสียดายมากอ่ะใครที่ติดตามอยู่นะคะ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง อ่าเพิ่นให้มาแล้วล่ะพี่น้องสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ด ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเนาะ อ่าบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ ตามหาแนวทางพี่น้อง เพื่อมีโชคมีหมานำกัน <laughs> อ่า ขอบพระคุณ เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะเนาะที่ฝากของขวัญให้น้องเจ็ดสอง เป็นตุ๊กตาน่ารักมาก อืม เอากระดาษรองก่อนแป๊บหนึ่ง ใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ขอให้เฮงเฮงปังปังด้วยค่ะเด้อ วัน ศุกร์ที่จะถึงนี่ อ่าเพิ่นคัดมาให้สุดๆเลย ขอดังอีกรอบว่าจันเพิ่นว่า สิดังอีกว่าล่ะพี่น้อง อ่ะนะ เออปากกาไม่ค่อยออกแอดมินจะใช้สีดำดีกว่า อ่ะ อ่าลาวขาดปัด ของของขาดปัดด้วยค่ะคลิปนี้ วันศุกร์นะที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมหกหก นะคลิปนี้ตามแนวทางลาวพัฒนาของขาดปัด คุณบ่แน่นะพี่น้องเนาะถ้าลุดลุดลุดมาแล้วอาจจะกลับมาเข้าเขา อ่า ต่ำโป๊ะเฮ็ดจังไดเอาเพราะว่ามันเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มีเข้ามีหลุดนะ อ่าวิ่งสองค่ะตัวเดียว วิ่งสอง นี่ตัวเดียวพี่น้องสอง อ่า จับคู่ อ่าแต่ว่าวันศุกร์ที่สิถึงนี่เพิ่นให้แนวทางสามตัวบนมานำเด้อค่ะเด้อนะ รอเมืองเพราะว่าปกติเพิ่นบ่ได้ให้แนวทางสามตัวเพิ่นให้แต่จับคู่มาเนาะ แต่ว่าวันศุกร์นี่เพิ่นให้ชุดสามตัวมาด้วยแนวทางชุดสามตัวอ่านะคะหนึ่งหกสี่ หนึ่งหก สี่ แล้วก็สองสี่หกเอาวนอยู่ในนี่แหละพี่น้อง สอง สี่ หก <coughs> จับคู่กับสี่คู่ อ่า ห้าหาง อ่าจับคู่เพิ่น สามตัวหนึ่งหกสี่ แล้วก็สองสี่หก โอ้ แสดงว่า หลักร้อยเพิ่นมีหนึ่งเด่นหนึ่งกับสองเนาะค่ะเนาะเด่นหนึ่งกับสอง อ่ะชุดตัดจับคู่เก้าแปดอ่าสูงพี่น้องเก้าแปด เก้าสอง <coughs> เก้าแปดเก้าสองหกสองอืม กลับหัวมันนำเนี่ย <laughs> ออกน้ำกลนดีดีพี่น้อง ของขาดปัด หกสอง หกสี่ แล้วก็สามสาม ถ้าเปาจะมาคือสามสาม แสดงว่าเพิ่นให้มาทั้งหมดห้าหางห้าคู่ ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเมือง ผู้ใดที่ติดตามอยู่นะ มีเข้ามีหลุดบางที่เพิ่นก็แตกเวลาแตกก็แตกตรงๆเลย นะเพิ่นก็เพิ่นก็คัดสรรที่สุดแล้วเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนทางย่างใหม่คือเพิ่นบอกนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าสำหรับวันศุกร์นี่อ่า แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นคัดมาคักแล้ว ขอกลับมาดังอีกครั้งพี่น้อง นะ สิแตกบ่ นะสามตัวหนึ่งหกสี่ผู้ใดที่มักหลักร้อย ตัดอยู่ในหลักร้อยตัวเดียวหนึ่งหกหนึ่งสี่ หกสี่ซ้ำนี่พี่น้องหางบหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ตามเบิดก็ได้พี่น้องพิจารณาเมืองเอาใส่วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าเพิ่นก็เคยแม่นคือกัน แตกตื่นฮือฮามาแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าสามตัวนะคะหนึ่งหกสี่ อีกชุดหนึ่งก็คือสองสี่หก อ่าแต่ว่าแอดมินเจี๊ยบสังเกตเมืองว่าท้ายของมันเป็น อ่าหลักสิบกับหลักหน่วยของเพิ่นเป็นหกกับสี่ เป็นหกสี่นั่นนะพี่น้อง แสดงว่าตัวเด่น ของเพิ่นก็คือสี่หกหกสี่ เพราะเพิ่นจับมาใส่สามตัวเด้ชุดสามตัวเด้พี่น้อง หนึ่งหกสี่สองหกสี่ อ่าจับคู่เก้าแปดอันนี้สูงบ่พี่น้องมักบ่มาดูดูได้ตัวนี้ อ่า เก้าแปด เก้าสองนี่ตัวนี้ก็มาบ่อยหกสองอืม กลับมาอีกบ่ แล้วก็ พิมพ์บ่ได้เห็นบ่พี่น้องหกสี่มีอีหลีเพิ่นจับคู่หกสี่นะ แล้วก็ ถ้าเปาจะมาเพิ่นตัดมาให้แค่คู่เดียวคือสามสามพี่น้อง คือสามสามนะ เห็นบ่พี่น้องนี่ แนวทางของขาดปัดด้วยกันเลย บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง ถ้าติดตามมาจับคู่กับมีหาคู่ ห้าตัวเท่านั้นนะแต่ว่าแอดมินสังเกตมึง ตัวเด่นของเพิ่นก็ต้องเป็นหกสี่สี่หกพี่น้อง นะเพิ่นบ่วงดอกแต่ว่าแอดมินสิวง หกสี่สี่หกเพราะว่าเพิ่นมีใน คู่สามตัวเพิ่นเด้ นี่ โอ้ จุดประทัดอีกแล้วพี่น้องใกล้ออกพรรษา
เป็นเลขฝัน
โอ้เป็นเลขฝัน
อืม
อืมเป็นเลขฝันเพิ่น
เพิ่มตัวน้อยนะเอาเพื่อเจ็ดเจ็ดสองห้ามาคือเก่า
โอ้ฝันยังไม่ได้ออก
อ่าเลขฝันมาหันว่าได้ออกเพิ่มเติมตัวหนึงพี่น้อง
ฝันยังไม่ออก เพิ่มเติมอีกหนึ่งคู่
หกสี่จะเลขฝันเพิ่น
อืม
เนาะ เพราะว่ามันส่วนมากออกรับต้นเนาะ
มันออกน้ำก้น
สี่ศูนย์เพิ่นฟันมาสั่นพี่น้องครับ
แล้วพี่น้องจำได้บ่เลขศูนย์แปดนะที่ว่าลูกชายเพิ่นฝันน่ะมันมาออก
อ่า
มันมาออกเมื่อคืนนี่
อืม
แปดศูนย์ศูนย์แปดลูกชายเห็นบ่เพิ่นมีแฝดเพิ่นมีแฝดผู้ชายกับผู้หญิงคู่กันกับน้องเจ็ดสองนั่นแหละที่บอกว่าพ่อ มันสิออกศูนย์แปด มันมาอีหลีเมื่อคืนนี่แปดศูนย์ แต่ว่าขาดปัดเพิ่นบ่ได้ตาม นี่พี่น้องฟังมึงเอาเด้อแล้วก็เจ็ดสองนี่ก็ทิมอะไรที่เพิ่นฝันว่ามี
ฝัน
อ่าคนมาญาติบอกกันนี่บอก ตัวเดียวนี่เจ็ดสองนี่ บอกเลขสามเอ่อบอกบอกเลขเจ็ดสองสามคนเลยพี่น้องญาติกันเอาเป็นสรุปแนวทางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะแคปภาพไว้นะคะจะท้ายคลิปแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ถ้าเลขฝันเพิ่นมีหกสี่กับสองเจ็ด เจ็ดสองอันนี้ตามตัวเก่า เพิ่นบ่ได้ตามแม่นได้เขียนลงให้คือจังศูนย์แปดแปดศูนย์เห็นบ่ ออกนำก้นอีหลีลูกชายเพิ่นฝัน บ่กล้าบอกพ่อไปบอกแม่ อ่ามาแตกวันพุธซ้ำนี่แหละพี่น้องเจ็ดสองก็คือกัน เพิ่นฝันได้คักคัก เอาพิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะใส่วิจารณญาณในการรับชม อ่า อ่าให้เฮงๆให้ปังๆให้รวยๆนะคะใครที่ติดตามทีมงานมหาเฮงอยู่ เห็นว่าพี่น้องแคปภาพด้วยค่ะเด้อจะท้ายคลิปแล้วนะคะ อ่า เอาฝากตอน เอฟ ซี แฟน เพจแฟนช่องเฮาเนาะค่ะเนาะ ใครที่ติดตามอยู่ก็ให้เฮงๆรวยๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ